สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเตรียมเครื่องทำส้มตำกันนะคะ ก็อยู่ที่อิตาลีเนี่ยไม่มีมะละกอนะคะ ถ้ามีก็จะมีรสฝาดหรือรสขม เราก็เลยจะใช้เป็นหัวขึ้นช่ายฝรั่งแทนนะคะ อันนี้ก็ปลอกเปลือกแล้วค่ะ เครื่องก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยแครอท แล้วก็อันนี้ก็เป็นถั่วแขกนะคะ ก็เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยโป้จะกลับมาทานอาหารเย็นนะคะ แล้วก็ออกไปกินไอติมข้างนอกกันค่ะ เพราะวันนี้เป็นคืนวันศุกร์นะคะ ก่อนอื่นก็เอามาสไลด์ค่ะ เพราะว่ามันสับๆออกมาไม่ได้นะ ก็จะต้องแบบสไลด์นะคะ ก็ออกแรงหน่อย ขออภัยในความยังไม่ได้ใช้ถุงมือ <laughs> เพราะว่ามันลื่น เนี่ยค่ะ พอเข้าไปเป็นเนื้อข้างในมันแล้วเนี่ย มันก็จะมีความนิ่ม ก็จะขูดออกมาง่ายๆนะคะ แต่ถ้าแรกๆก็คือจะแข็งๆหน่อย ดูแล้วก็หน้าตาใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ขูดมาแล้วนะคะ ก็เป็นแครอทนะคะ กับตัวหัวขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ เดี๋ยวตอนตำส้มตำเราไปดูกันอีกทีนะคะ และแล้วพามาดูค่ะ วันนี้อบเค้กอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรที่แบบใช้น้ำตาลแค่ ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ใช้ข้าวโอ๊ต ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ลูกเกด กำลังอบอยู่เลยนะคะ ระหว่างที่รอโป้กลับมานะคะ ก็มีสตรอเบอรี่เหลือ เดี๋ยวเรามาทำฟรุตสลัดกันค่ะ นี่ค่ะ หั่นแอปเปิลนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ผสมกันค่ะ เพราะวันนี้ไม่มีกีวี แล้วก็บีบเลมอนลงไป แค่นั้นเองค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อย ก็เป็นฟรุตสลัดแล้วนะคะ อืม หอมเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าสุกไหม อ่า ไม่มีอะไรติดมาแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ค่ะ ยัง ยังดื้อไม่ยอมออก เดี๋ยวใช้มีดเกาะซะเลย เมื่อวานก็ทำไปก้อนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าใช้แป้ง วันนี้ไม่ใช้แป้งค่ะ เอาเป็นว่าใช้ดีกว่า ใช้ไปสามช้อนโต๊ะ นิดเดียว เพราะกลัวมันไม่ฟู เมื่อวานนี้ที่ทำไปไข่เนี่ย มันเหมือนมันไม่สดนะคะ นี่ โอ้ย วันนี้ฟูมาก ตึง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  ขออนุญาต เพราะว่าเดี๋ยวต้องผึ่งด้านล่างให้มันแห้งด้วย ตึง อืม ควันจะฉุยเลยนะคะ ออกมาแล้วเบกรา นี่นะคะ ก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตจากข้าวโอ๊ตนะคะ ผสมดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ลูกเกดเพื่อเพิ่มความหวาน นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลแค่ ห้าสิบ กรัม เพราะว่าใช้ไข่ขาวต้องตีไข่ขาวกับน้ำตาลให้มันฟูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น fruit salad นะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลกับสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวรอโป้กลับมาทำส้มตำกันค่ะ ก็โป้กลับมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะตำส้มตำให้ดู <laughs> ตำส้มตำให้โป้กิน พริกเม็ดเดียวค่ะ ใส่กระเทียมเยอะๆ ใส่กระเทียมเยอะๆ แล้วก็ใส่ถั่วตัดลงไป You can join.
Che fai, amore bello?
Say hi to everyone.
สวัสดีครับ
One because I make for mama.
Ok.
ถั่วตัดไม่ค่อยหวานนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไป เนาะแล้วก็ใส่ น้ำปลาสามรส อืม อ้าว ลืมใส่กุ้งแห้ง <laughs> มิน่าล่ะ มันเหมือนมันขาดอะไรไป นี่ค่ะ อันนี้ของโป้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครกปูปลาร้านะคะ สำหรับตัวเราเอง กินแซ่บ แซ่บมากค่ะ เพชรสองเม็ด พริกสองเม็ด อันนี้ก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ มีความรู้สึกเหมือนเผ็ดน้อยไปหน่อย ขอเติมพริกไปหน่อยปลาร้ามันต้องเผ็ดนะ ไม่เผ็ดมันก็คือไม่อร่อย
Better?
อืม Better.
Mm.
อ่า นี่สีมันต้องอย่างนี้ สีดำคักๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ย่าง มาอีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเมื่อวานทำข้าวต้มไก่นะคะ ก็เหลือไก่ไว้ก็เลยเอามากินให้หมด อ่า ข้าวเหนียวขี้เกียจใส่กระติบค่ะ เพราะคิดว่าน่าจะหมด ส่วนอันนี้ก็เป็นของโป้นะคะ อืม อันนี้ของเราก็จะคล้ำๆหน่อยนะคะ เพราะว่าออกแซบ
Buon appetito, Nini.
อืม
I do. Mm. Allora, Nini.
อร่อยเนาะ โอเค
Mm-hmm.
อร่อยกินเยอะๆ
Bravo, amore mio.
<laughs>
Try chicken.
อ่า chicken yeah อันนี้ก็จะเป็นไก่
Mm.
ผัดกับเห็ดหอมนะคะ
Home, Nini.
อ่าเห็ดหอมหอมเนาะ
Yeah. Uh, maybe because mushroom.
อร่อย
Buoni.
Yeah yeah because mushroom เห็ดหอมค่ะ ก็จะให้กลิ่นแบบ เนาะ เมื่อวานทำข้าวต้มไง
Mm-hmm.
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวไป หอมมาก นี่ค่ะ ส้มตำ <laughs> ปูปลาร้า
Somtam.
ส้มตำไทย
Somtam Thai.
ค่ะ
Cap. Cap.
ก็แยกจานกันไป จะได้ไม่ตีกัน
Allora, Nini.
อืม
We have chicken
อืม
with mushroom
อืม
and chicken grill
อืม
wing
อืม chicken wing grill
and sticky rice.
ข้าวเหนียวก็จะผสมคีนัวไปด้วยค่ะ อืม
Buono.
อืม
Allora. Mm. Buono. Buono, bravo Nini.
อืม แม่โป้นี่เหมือนโป้มากค่ะ เป็นแม่โป้นี่เป็นคนอังกฤษนะคะ มาจากประเทศอังกฤษ
Mm.
แต่ว่าชอบลองทานอาหารที่แปลกๆ แบบที่ไม่เคยลองมาทานทานทานมาก่อน เหมือนโป้เลย กินได้ทุกอย่าง ชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อืม อืม เมื่อวานทำข้าวต้มไก่ลืมถ่ายคลิป อร่อยมาก ดูจากใน TikTok ค่ะ
No, is it spicy?
Actually no. You try.
My pet, amore.
อืม
Okay.
เผ็ดไหม
It's different from this one.
Yeah.
Why?
อ่ะ
Only because chili?
วันศุกร์เนี่ยจะเป็นวันที่ออกจากบ้าน เพราะว่าถ้าออกวันเสาร์คนจะเยอะมากค่ะ ก็เลยไปจะไปซื้อของที่ซูเปอร์วันศุกร์แต่จริงๆไม่ดีนะ วันเสาร์อ่ะจะเป็นวันที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีของใหม่มาลงใช่ไหมคะ ถ้าไปวันศุกร์เนี่ยก็คือเหมือนกับแบบได้ของเก่าอะเนาะเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญชิม พอชอชอผู้เชี่ยวชาญในการ eat <laughs> ในการกิน <laughs> นี่ดูสิ โอ้ เนื้อแน่น อันนี้ก็คือเอาแป้งโอ๊ตนะคะข้าวโอ๊ตเนี่ยแหละไปปั่นละเอียดนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลแค่ห้าสิบกรัมนะคะ ลองชิม อืม
Mm. อร่อยนี่นี่ Very soft.
เนาะ
Wow.
เป็นเค้ก healthy มากก็คือเค้กเพื่อสุขภาพนะคะ กินแล้วก็จะไม่ค่อยอ้วน อืม อร่อยแน่นอน
Mm. อร่อยนี่นี่ Buono.
<laughs> โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวรีบกินรีบไปนะคะ เพราะเดี๋ยวต้องไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต
Yeah.
นะคะ Gonna go now.
Yeah. Gonna go.